สวัสดีค่ะ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับของขวัญพิเศษจากจักรวาลค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะคะ ว่าจะเป็นของขวัญพิเศษใดนะคะ ที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟัง แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ฟังแล้วมีพลังงานดีๆเนาะ ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมันดีนะคะ โอเคค่ะ มาเช็คกันเลยค่ะว่า จักรวาลกำลังจะจัดสรรนะคะ มอบของขวัญนะคะ ชิ้นพิเศษใดให้กับคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็นพระราหูนะคะ โอเค ตอนนี้บางท่านรู้สึกขาดแคลนนะคะ รู้สึกไม่พอ รู้สึกเป็นกังวล รู้สึกว่าโดนเอาเปรียบ โดนทรยศ หักหลัง โดนแว้งกัดนะคะ มีพลังงานลบนะคะ เข้ามารายล้อมรอบๆตัวคุณมากมายเลยเนาะ เราตั้งกำแพงแทบจะไม่ทันเลยนะคะ บางท่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยเครียดจังเลยใบเตย มันมีแต่เรื่องลบๆเข้ามาจริงๆ เราพยายามจะคิดบวกเท่าไหร่ มันก็คิดบวกไม่ได้นะคะ มันก็จะมี ซึ่งเราพยายามคิดบวกมาแค่ไหน มันก็ยังคิดบวกไม่ได้อยู่ดีเนาะ บางทีมันก็เหมือนมีเงามืด มีคนคอยจ้องจะเล่นงานทำร้ายเรา หรือว่าเรารู้สึกว่าเราเผชิญหน้ากับเจ้ากรรมนายเวรอยู่นะคะ เรารู้สึกโดดเดี่ยวเคว้งคว้างนะคะ รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะหันไปพึ่งใครได้นะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ใบเตยเห็นจากไพ่ก็คือจักรวาลเขากำลังทดสอบคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณขาดแคลน แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ขาดแคลนนะคะ ทุกคนมีเหลือเฟือ มีมากมายนะคะ หรือเม็ดเงินหรือความมั่งคั่งอ่ะมีเพียงพอสำหรับทุกๆคนนะคะ ก็ไม่ว่าคุณจะมีเท่าไหร่นะคะ จะมากจะน้อยนะคะ หรือนะจำนวนเงินเท่าไหร่ในบัญชีในกระเป๋าของคุณที่มันมีเนี่ย ไม่ว่าจะจำนวนเท่าไหร่ ให้คุณซาบซึ้งใจ ให้คุณขอบคุณนะคะ ให้คุณรู้สึกว่ามันเพียงพออ่ะ พยายามหลอก ไม่ใช่หลอกสิ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยน energy นะคะ เพราะว่า โอ้คุณลองไปดูสลิป ดูใบเสร็จรับเงิน ยอดต่างๆที่คุณจ่ายสิ มันมากมายแค่ไหนที่คุณจ่ายไป ตั้งแต่เราเกิดมานะคะ เรามีอะไรที่เราได้จ่ายไปเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็ได้รับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจ่ายอะไรออกไปเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราขอบคุณนะ แบบจ่ายค่าไฟไปก็ขอบคุณนะที่ เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้า เรามีไฟฟ้า มีแสงสว่างได้ใช้ มีแอร์ มีเครื่องปรับอากาศ มีเครื่องปรับน้ำอุ่น มีไมโครเวฟนะคะ มีพัดลมก็ดี หรือมีไฟที่ให้แสงสว่างเราก็ดี โอ้โห เราจ่ายไปแบบ 2,600 2,800 3,000 500 1,000 เฮ้ย เราก็ต้องขอบคุณสิใช่ไหม เราได้ใช้แล้ว แล้วเราก็จ่ายไปแล้ว ขอบคุณมากๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ค่าน้ำอะไรเงี้ย เรามีน้ำไว้ชำระร่างกาย อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน มีน้ำที่ใช้สำหรับล้างถ้วยล้างชามต่างๆ รดน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เราซาบซึ้งใจ ให้เราขอบคุณ จ่ายไปแล้วก็โอเค ขอบคุณนะที่เรามีน้ำได้ใช้แบบอย่างมากมายเลยเนาะ แล้วก็ข้าวที่เราซื้อนะคะ หรือเครื่องใช้ของใช้ส่วนตัว หรือว่าของใช้ในบ้านเนี่ย โอ้โห มันได้ใช้อะ น้ำปลา ผงเครื่องปรุงรสต่างๆ เราได้ปรุงรสใช่ไหมคะ เราก็ได้ใช้มันอะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราได้จ่ายออกไปอะ เราได้ใช้มันอะ เราก็ต้องรู้สึกซาบซึ้งใจ อย่ารู้สึกว่าเอาอีกแล้วอะ มันต้องจ่ายอีกแล้วค่าไฟอะ มันต้องจ่ายอีกแล้วค่าน้ำอะไรเงี้ย ต้องจ่ายอีกแล้วอะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกขาดแคลน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนพลังงานของเราได้นะคะ เราก็จะปลดล็อกนะ เห็นไหม ปลดล็อกประตูทองเลย ไขประตูใจ ไขประตูเงินประตูทอง เห็นไหมคะ จักรวาลเขาพร้อมจะมอบสิ่งดีๆให้คุณอยู่แล้ว เพียงแค่คุณจะต้องปรับพลังงาน ปรับไวเบชั่นนะคะ ที่มีเนี่ยให้มันสมเหตุสมผลนะ เหมือนการจูนคลื่นวิทยุให้มันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอจูนคลื่นให้มันตรงกันแล้วอะ เราก็จะได้คลื่นที่เราอยากจะฟังจริงๆ นั่นแหละจักรวาลเขาก็รอให้คุณปรับคลื่นให้มันตรงกันอยู่นะคะ ความเมตตาหรือความรักเนี่ยจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามา ก็จะเป็นความรักที่เป็นความปรารถนาดีนะคะ ที่จะเข้ามาเนาะ แล้วก็ไพ่พระตรีมูรติเข้ามา คุณจะสมหวังทุกเรื่องนั่นแหละที่คุณคิดที่คุณหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือสุขภาพนะคะ หรือลาภลอยต่างๆนะคะ โชคดีต่างๆ ก็จะหลั่งไหลเข้ามา วันนี้พิมพ์ 2525 รับคำทำนายดีๆนะคะ ใครที่อยากจะฝากปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ ทำบุญตามกำลังทรัพย์ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ทำบุญสังฆทานประจำเดือนธันวาคมยังเปิดรับอยู่นะคะ ถวายสิ้นเดือนนี้นะคะ ส่วนปล่อยปลาหน้าเขียงเนี่ยใบเตยจะปล่อยทุกสัปดาห์นะคะ หรือว่าอาจจะปล่อยเป็นช่วงๆนะคะ แต่ว่าก็จะปล่อยบ่อยอยู่เดือนเนี้ยนะคะ ปล่อยหอยขมไปแล้วรอบนึง แล้วก็ประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่จะฝากไหว้ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมานะคะ ชุดละ 299 นะคะ ฝากไหว้พระแม่ลักษมีชุดละ 299 นะคะ ถึงวันที่ 14 ธันวา 2567 นะคะ ใครจะทำบุญอะไรหรือฝากไหว้เสริมดวงอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็จะเปิดไหว้ปู่ผานนะคะ แล้วก็ปู่กับย่านะคะ ปู่ศรีสุวรรณนะคะ เป็นปู่พญานาคนะคะ ชุดละ 199 บาท อันนี้กรณีสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ วันนี้ทำคลิปยาวนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ